ครับก่อน วันนี้ เด็กชายอั่งเปากับเด็กหญิงเพชรจะมาแข่งกินซาลาเปา นะครับ คนละสองชิ้นครับ one two three เอาเริ่มครับ อ้าวเด็กหญิงเพชรครับ เอาชิ้นหนึ่งครับ อ่าแบ่งกัน อ่าเด็กชายอั่งเปาเอารีบกินเลยครับ ไม่รอ เลยครับ เด็กหญิงเพชรครับ ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะครับ โอ้ เหมือนเด็กชายอั่งเปาขี้โกงยังไงไม่รู้ครับ ต้องกลืนนะครับ แล้วก็อ้าปากด้วยครับ อ่า อ้าปากว่าหมดแล้วนะครับ เร็วๆนะครับอ้ำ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 นี่ครับเขากินซาลาเปา นี่ครับ นี่ครับซาลาเปาไส้ครีม ต้องอ้าปากก่อนครับ มาหมดแล้วนะครับ รีบกลืนครับอ้ำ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 อ่าเด็กชายอั่งเปาหมดหรือยัง
ยัง
อ่า เด็กหญิงเพชรหมดหรือยัง
เบิดแล้ว
เพื่อขี้โกง
เอาทวดขี้โกงได้ยังไง
เอาโกงจังไดกินนะ
เอายกมือซิไหนทวดขี้โกงว่าอะไรเอาเอา บอกว่ายังไง
เพื่อกินของน้อง
ทวดกลืนก่อนน้อง ข้อหาทวดกลืนก่อน ทวดขี้โกง
โอ้คืนเดี๋ยวได้คืนอีกก็ได้
เอออันนี้ใครแพ้ ใครแพ้ใครชนะ โอเค เอา bye bye อ่ะเราไปรักกินน้ำแล้ว เร็วๆครับคำต่อไปครับ คำต่อไปครับ อันนี้ครับ
กินบ่เบิด นั่นอัดปากกูรูกูรูอยู่
เอามาครับ นี่ครับ อันนี้มาอยู่กับทวดสิเร็วๆนั่งข้างกัน เอา bye bye ครับ bye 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 <laughs>